บูทเทอร์โบของเครื่องยนต์เครื่องจักรกับรถบรรทุกปกติต้องวัดได้เท่าไหร่ โคมัสุจะเยอะกว่าเขาเนี่ยเพราะว่าสังเกตว่าโคมัสุจะใช้เทอร์โบโฮเซตก่อนๆใช้กาเลตนะรุ่นรุ่นเจ็ดรุ่นแปดหลังๆมาใช้โฮเซตโฮเซตจะโครงหลังและโครงหลังเบอร์เล็กด้วยนะครับก็จะมี boost ที่สูงกว่าเครื่อง หก ดี หนึ่งร้อยห้าเนี่ย boost จะ สิบห้า สิบหก ด้วยซ้ำแต่เปรียบเทียบกับ CAT จะอยู่ที่ สิบ ต้นๆ สิบสอง สิบสาม แต่เป็นรุ่นเก่าๆรุ่น B เนี่ยจะอยู่ที่ สิบ เวอร์ชั่นเอาแค่ หก พอ หก พี เอส ไอ เพราะฉะนั้นแต่ละรุ่นออกแบบ boost ไม่เท่ากันเนี่ยเพราะ boost มีผลต่อเรื่องของกำลังเครื่องยนต์มีผลต่อเรื่องของความร้อนเครื่องยนต์มันต้องไปดูเรื่องการระบายความร้อนอีกนะครับว่าเขาออกแบบมาแบบไหนนะเพราะว่าบางคันมีอินเตอร์คูลเลอร์บางคันมีเทอร์โบนะแต่ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับใส่สดเลยนะครับเอาลมร้อนๆที่ถูกอัดจากเทอร์โบเข้าเครื่องเลยลมร้อนมากนะจะเอาลมที่มันแรงมากอัดด้วย boost สูงๆมากไม่ได้ร้อนเพราะฉะนั้นไม่เท่ากันจริงๆครับไม่สามารถบอกได้ต้องกำหนดมาเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ว่า